โอเคครับอ่ะวันนี้เหมือน Grand Opening ใช่ไหมฮะ
นี่อย่างเป็นทางการไหมคะ
เป็นไงบ้างครับ
พูดถึงวันวันคลับแบงคอก
ก็จริงๆก็ตื่นเต้นนะครับ วันนี้
เออ
นอนไม่ค่อยหลับเลยนะ
ค่ะ
ครับผม
เรียกว่าเป็นสถานที่ท่อง
สถานบันเทิงแห่งใหม่เนาะ
เที่ยวแห่งใหม่ ใจกลางกรุงเทพ
ครับผม
ค่ะยัง
ความพิเศษมันอย่างไรบ้าง
เอ่อพี่บ๊อบดีกว่านะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราจะพูดถึง
พี่บ๊อบดีกว่า
Top One กันนะครับด้วยด้วยอ่าทีมงานของเราเนี่ยเราทำคลับกันมาเกือบ สามสิบ ปีกันทุกคน แล้วก็ด้วย production ที่นี่เนี่ยเรายก production ระดับโลกเข้ามา
ค่ะ
ครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสงสีเสียงครับผม
อืมเพราะว่าเห็นเป็นแบบโหมีจอ แอล อี ดียิ่งใหญ่อลังการมากทุกส่วน
ใช่ครับอลังการครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยด้วยโควิดหรือว่าปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยอาจจะทำให้งาน festival ในบ้านเราไม่มี เราก็เลยจำลองบรรยากาศ festival เนี่ยให้เข้ามาอยู่ในนี้ ให้ทุกคนเนี่ยสัมผัสความที่เป็น festival ที่อยู่ในคลับ สามารถเที่ยวงาน festival ได้ทุกวันครับ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นการร่วมมือกับทางไหนหรือเปล่าคะ
ก็
การเปิดในครั้งนี้
ก็มีมีคนไทยแล้วก็มีคนต่างชาติมาร่วม ครับงบลงทุนประมาณสองร้อยล้าน
ครับผม
มันมัน ที่นี่รัชดาเหมือนกับแหล่งบันเทิงสมัยก่อน
ค่ะ
คอนเซปต์ก็ก็ก็อย่างที่ทางเพื่อนเขาบอกว่าเป็นงาน fest ที่อยู่ในไนท์คลับ
ค่ะ
ที่แรกบนถนนรัชดา
ค่ะ
พี่พี่พันธ์ล่ะครับในฐานะแบบศิลปินแล้วมาเห็น
เห็นบรร ค่ะบรรยากาศเป็นไงคะ
โอ้โห มันยิ่งใหญ่มากครับจะบอกให้ก็ต้องต้องมาดูด้วยตัวเองว่า
ค่ะ
production เขาเป็นยังไงเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาผมก็ตกใจ เพราะว่าจอ แอล อี ดี นี่คือยิ่งกว่า festival บางทีไป festival จอ แอล อี ดี ยังน้อยกว่านี้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรอดูแบบว่าเต็มแบบ full function เนี่ยว่าเวลาเล่นจริงๆดีเจมาเล่นผมอยากมาเล่นเลยจริงๆ
ถ้ามีโอกาสก็อยาก
อยากมาเล่นอยากมาเล่นครับเครื่องเสียงเขาแบบน่าจะสนุกมาก
เชิญชวน
ก็สำหรับ Top One นะครับผมอยากจะฝากทุกคนว่าเป็นคลับใหม่ที่ ผมมั่นใจว่าน่าเที่ยวน่าเที่ยวแน่นอนผมว่าทุกคนมารู้สึกว่าต้องว้าวแล้วก็ติดใจแน่นอนครับผมฝากด้วยครับผม ครับผม
ค่ะ
อ่า